ออกมาเดินดูข้างนอกบ้านหน่อยนึงนะ จะทำอะไรดีอยู่สิบวัน รู้อย่างหนึ่งต้องขึ้นหลังคาค่ะ ต้องทาสีหลังคาแล้วก็เอาไฟออก วันจันทร์จะไปซื้อของอาจจะทำวันอังคารก็ได้ค่ะ งามจังเลยแค่อาทิตย์เดียวนะ บทเขาจะงามเขาก็งามขึ้นมานะ เอ้ย ก็ต้องจัดการเชื้อราอีกแล้ว มันต้องทำทุกอาทิตย์เลยนะเนี่ย หยุดทำไม่ได้เลย พอหยุดทำแล้วเขาก็เป็น เอ้า เกิดอะไรขึ้นกับต้นนี้ล่ะ ตายตาย กระถางล้ม อุ้ย บอกอุ้ยหนักนะเนี่ย จับหมุนนะทิ่มหน้าทิ่มตายเนี่ย ดูส้มบ้านป้า อุ้ยแข็งเป๊กเลย ทำไมไม่นิ่มเหมือนบ้านยายเลย ของเราจะหวานไหมเนี่ย อยากลองไหม อยากลองเหมือนกันนะเนี่ย เดี๋ยวหาลูกเหลืองๆสักลูกหนึ่งลองค่ะ รู้สึกลูกนี้เหลืองกับเพื่อนเลย เก็บเลยแหละ เดี๋ยวลองหั่นดู ส้มของบ้านเราเอง เดี๋ยวจะลองดูค่ะ ดูซูกินี่ป้า เอ้ย มีลูกให้ดูสิ ทำไมมันลักษณะมันแปลกจังเลย เหมือนกับมันแกนเนาะ แต่เขาอุตส่าห์มีลูกให้ดีใจค่ะ อันนี้ต้นถั่ว ถั่วอะไรก็ไม่รู้นะ ป้ามาลงไว้ ใบกุ้ยช่าย สลบเชอ มะเขือ ไม่งามเลยสักอย่างเลยปีนี้ เมื่ออาทิตย์ที่แล้วป้ามาห่อ ฝรั่งห่อได้ไม่กี่อันเองค่ะ จะหมดฤดูแล้วดูสิเหี่ยวหมดละ ต้นนี้งามกว่าเพื่อนเลย ไปเข้าบ้านดีกว่า เดี๋ยวไปคั้นลูกนี้กินกัน แล้วก็ส้มถุงใหญ่ด้วยที่ป้ามาจากบ้านยายนะ โอเค เดี๋ยวลองหั่นส้มลูกนี้กินกันค่ะ ล้างหน่อยนึงอันนี้ส้มธรรมดานะคะ ไม่ใช่ส้มเลือด ส้มธรรมดา ลองคั้นกินดู ลุ้นลุ้น สงสัยจะเปรี้ยว ไม่คิดว่าหวาน โอเค ใส่นี่ กลิ่นแบบเปรี้ยวๆ รสชาติจืดๆ จืดๆ ออกเปรี้ยวนิดๆ มันไม่เหมือนกับส้มบ้านยาย บ้านยายนี่แบบรสชาติแบบดีมากเลยไง อันนี้มันออกจืดๆ แต่ก็พอกินได้ คั้นแล้วต้องกินให้หมดค่ะ ส้มบ้านเราลูกแรกค่ะ เดี๋ยวมาคั้นส้ม ถุงนี้มั่งดีกว่า เตรียมไว้เดี๋ยวมาคั้นส้มถุงใหญ่ค่ะ ไว้ตรงนี้ก่อน ส้มที่เก็บมาเมื่อวานค่ะ ไป วาง ล้างซะหน่อย เดี๋ยวจะคั้นน้ำส้มยั่วนกกี้แหละ นกกี้ชอบกินน้ำส้มใช่ไหม เดี๋ยวจะเลือกเอาลูกแตกๆก่อน เดี๋ยวมันจะเสียค่ะ มีกี่ลูก สามลูกแล้วแตก อืม ล้างลงข้างนี้เลยก็ได้ อ๋อ นี่อีกลูกหนึ่ง ทรายทั้งนั้นเลยค่ะ ที่เมื่อวานเก็บ โอเค เช็ดมือก่อน ลูกไหนเอาลูกแตกก่อนเนอะ อันนี้เหลืองอ้อยเลย แล้วมันแตกอย่างนี้เราจะคั้นได้ยังไง มันแตกตรงนี้ แต่เราต้องผ่าเสี้ยวนี้บีบ อืม ถ้วยก็มีเล็กเดี๋ยวเอาถ้วยใหญ่ใส่แล้วกัน คั้นหมดก็กินหมดนะ ประเภทเห็นน้ำส้มคั้นไม่ได้ค่ะ ถ้าเห็นแล้วก็จะกินหมดเลยนะ โอเค ขอผ้านี่รองหน่อย แล้วถ้วยมันลื่นไปลื่นมา เปลี่ยนเป็นแก้วใบนี้แล้วกัน เป็นถ้วยใสๆก็ดีนะ จะได้มองเห็นว่ามันล้นหรือยัง แต่อันนี้ไม่ใช่ถ้วยของมันนะ ป้าไปเอาถ้วยมาลอง อันนี้มันไม่มีถ้วยใส่แบบบ้านยายอ่ะ คั้นอย่างนี้นะเดี๋ยวไม่พอไม่มีเม็ดใช่ไหมป้าก็เทใส่ถ้วยลงไปเพราะป้าชอบกินแบบที่มีกาก ป้าชอบกินแบบมีกากอร่อย นี่ไม่มีเม็ดเลย ใส่ลงไปเลย กี่ลูกเนี่ยสองลูกครึ่งผ่านไป ได้แค่นั้นน่ะ จะเก็บมาให้พอสำหรับสิบวัน คั้นหมดแล้วได้เกือบถ้วยหนึ่งค่ะ กินเลยนะจ๊ะ อร่อยมาก มีเนื้อเนื้อข้างในด้วยชอบมากเลย เอาละเก็บไว้กินคืนต่อเข้าตู้เย็น